การจ่ายเงินของเราได้จ่ายผ่านธนาคาร ถ้าใครที่ยังไม่ได้เบิกสิทธิ์กรณีใดเข้ามาเลยเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะไม่มีเลขที่บัญชีเงินฝากอยู่กับเรานะคะ เดี๋ยวจะสำนักงานประกันสังคมจะมีการติดต่อไปเองนะคะลูกจ้างไม่ต้องมายื่นอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าการจ่ายเงินนี้นะคะ เป็นเงินของกระทรวงการคลัง เจ้าหน้าที่ประกันสังคมไม่ได้วินิจฉัยให้นะคะ
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย
กลุ่มรับเงินเยียวยากลางเดือนสิงหาคมจำนวน 15,000 บาท โอนเงินให้ได้เพียง 30,000 รายเท่านั้นจากทั้งหมดเกือบ 60,000 ราย สาเหตุเพราะเอกสารบางอย่างไม่ครบ แล้วส่วนที่เหลือจะต้องดำเนินการอย่างไร จึงจะได้รับเงินเยียวยา ความคืบหน้าล่าสุดกับเหตุผลการจ่ายเงินเยียวยารอบ 2 ก็จะมีความเป็นไปได้หรือไม่ กรุณากดติดตามกดกระดิ่งช่องข่าว 3TV ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับกลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน 15,000 บาท ไม่เกินกลางเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งเป็นการชดเชยรายได้ให้กับลูกจ้างสถานประกอบการต่างๆ ที่ได้รับ ผลกระทบจาก เชื้อไวรัสโควิด -19 นี่นะครับผม ซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงแรงงาน นั่นก็คือกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือน ภายใน 15 เดือน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 จำนวน 56,776 ราย โดยจะมีการจ่ายเงินเยียวยาครั้งเดียวเดือนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวม 15,000 บาท โดยขณะนี้นะครับทางสำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินการขอรับเงินสนับสนุนนะครับจากกระทรวงการคลังนะครับผม ทั้งนี้นะครับได้แจ้งจำนวนผู้ประกันตนที่ไม่ได้รับเงินกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมจำนวน 59,776 รายต่อกระทรวงการคลังแล้ว ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาทนี้นั่นเองนะครับ โดยสำนักงานประกันสังคมพร้อมโอนเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตนตามฐานข้อมูลรายชื่อ พร้อมหมายเลขบัญชีธนาคารของผู้ประกันตน ไม่เกินกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับ โดยลูกจ้างไม่ต้องเดินทางมาติดต่อยังสำนักงานประกันสังคม เนื่องจากทางส่วนกลางนะครับ จะเป็นหน่วยงานที่ทำการโอนเงินให้ท่านเอง ผ่านบัญชีที่ให้ไว้กับ สำนักงานประกันสังคมนะครับผม โดยจะทำการโอนเงินไม่เกินภายในวันที่ 15 สิงหาคมนี้ แต่จะทำการจ่ายให้ครึ่งหนึ่งของลูกจ้างที่มีสิทธิ์นะครับ คือจำนวนประมาณ 30,000 ราย ซึ่งเป็นกลุ่มที่ กลุ่มสำนักงานประกันสังคมนะครับมีข้อมูลบัญชีธนาคารอยู่แล้ว ส่วนที่เหลืออยู่อีกประมาณครึ่งหนึ่ง หรือราวๆประมาณ 30,000 คนทางสำนักงานประกันสังคมจะทำการติดต่อขอรับเอกสารบัญชีเพิ่มเองนะครับ โดยลูกจ้างไม่จำเป็นต้องมาติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม เนื่องจากเป็นการดำเนินการจากส่วนกลางเพราะฉะนั้นการติดต่อขอเอกสารเพิ่มก็จะดำเนินการจากทางส่วนกลางนั่นเองนะครับ กลุ่มนี้ได้เงินแน่นอน 15,000 บาทรวดเดียวไม่เกินวันที่ 15 สิงหาคมนี้ เดี๋ยวเราไปรับฟังเสียงกันเลยครับผมจากปากของท่าน
อย่างนี้นะคะ ผู้ที่ ได้รับผลกระทบจากกรณีที่สถานประกอบการหยุดกิจการชั่วคราวเนี่ยนะคะมีอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งไม่สามารถได้รับเงินกรณีว่างงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะหรือ เหตุว่างงานปกติแต่การหยุดกิจการชั่วคราวเนี่ยเราถือว่าลูกจ้างยังมีสถานะเป็นลูกจ้างอยู่นะคะเราถือว่าเป็นลูกจ้างที่จะต้องได้รับการเยียวยาแต่ในเมื่อไม่สามารถได้รับการเยียวยาจากสำนักงานประกันสังคมด้วยติดที่ว่ายังชำระเงินสมทบไม่ครบ6เดือนภายใน15เดือนย้อนหลังนะคะ
อืม
เราก็ได้มีการส่งรายชื่อนะคะสถานประกอบกิจการที่นะคะหยุดกิจการชั่วคราวนะคะเราก็ประมวลผลออกมาว่ามีลูกจ้างที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบ6เดือนภายใน15เดือนเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่ารายนะคะให้กับกระทรวงการคลังนะคะซึ่งในช่วงแรกๆนะคะที่มีการ
ครับ
ว่างงานตรงนี้นะคะ ผู้ประกันตนหลายคนในระบบประกันสังคมที่รู้ว่าจะได้สิทธิ์ตรงนี้นะคะก็เข้าไปยื่นในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะแต่มีจำนวนไม่มากนะคะไม่ถึงหลักหมื่นก็อยู่ประมาณที่หลักประมาณ 6,000 กว่ารายนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นรายชื่อที่เราส่งให้กระทรวงการคลังไปนะคะก็จะเหลืออยู่ประมาณ 59,000 กว่ารายที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะเราก็ส่งรายชื่อพร้อม
ครับ
ขอเงินไปที่กระทรวงการคลังนะคะซึ่งกระทรวงการคลังก็ได้อนุมัติมาให้แล้วนะคะเป็นระยะเวลาจริงๆแล้วก็เดือนละ 5,000 ตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภาก็คือ 15,000 นะคะแต่ระยะเวลาได้ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะนำเงินที่ได้รับจากกระทรวงการคลังมาจ่ายให้นะคะเราก็จะจ่ายให้ครั้งเดียวก็คือ 15,000 บาทนะคะโดยเริ่มนะคะหลังจากที่กระทรวงการคลังนะคะจะโอนเม็ดเงินมาให้เราซึ่งก็คาดว่าจะไม่เกิน
อืม
กลางเดือนสิงหานี้นะคะเราน่าจะสามารถที่จะจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบ6เดือนภายใน15เดือนเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ 30,000 ราย
30,000กว่ารายเท่านั้น
ส่วนที่เหลือนะคะเป็นเนื่องจากว่าเรามีบัญชีเงินฝากของลูกจ้างเหล่านั้นอยู่ที่ในระบบประกันสังคมอยู่แล้วเราสามารถดำเนินการได้ทันทีนะคะ แต่ส่วนนอกเหนือจากนั้นเนี่ย สำนักงานจะต้องติดต่อไปที่ลูกจ้างโดยตรงนะคะให้ส่งเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นบัญชีเงินฝากนี่แหละนะคะที่เรายังไม่มีอยู่เพราะลูกจ้างบางคนเนี่ย ไม่ได้เบิกสิทธิ์อะไรเข้ามากับประกันสังคมนะคะเพราะการจ่ายเงินของเราได้จ่ายผ่านธนาคารถ้าใครที่ยังไม่ได้เบิกสิทธิ์กรณีใดเข้ามาเลยเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะไม่มีเลขที่บัญชีเงินฝากอยู่กับเรานะคะเดี๋ยวจะสำนักงานประกันสังคมจะมีการติดต่อไปเองนะคะลูกจ้างไม่ต้องมายื่นอะไรใดทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าการจ่ายเงินนี้นะคะเป็นเงินของกระทรวงการคลังเจ้าหน้าที่ประกันสังคมไม่ได้วินิจฉัยให้นะคะจะสั่งจ่ายโดยตรงจากส่วนกลางนะคะจากส่วนกลางโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตามลูกจ้างหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะให้ยื่นเอกสารเพิ่มเติมเนี่ยจะดำเนินการโดยส่วนกลางนะคะ จังหวัดไม่ได้ดำเนินการตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปถามที่จังหวัดหรือหน่วยบริการนะคะส่วนกลางจะเป็นคนดำเนินการให้ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่ยังลังต้องรอคือกลุ่มร้องเรียนร้องทุกข์จำนวน 2.2 ล้านคน กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ 302,000 คน ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ต้องบอกว่าขณะนี้ข่าวความคืบหน้าจากทางการแทบไม่มีออกมาเลย นอกจากกลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 ที่จะได้รับเงินไม่เกินกลางเดือนสิงหาคมนี้ครับ ส่วนความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มหรือรอบ 2 นั้น ขณะนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าไม่มีความคืบหน้าใดๆออกมาเลย เหตุผลเดียวที่ทางรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาเพิ่ม ก็คือจะต้องมีการแพร่ระบาดของโควิด-19 รอบ 2 และประชาชนจะต้องกลับไปอยู่บ้านเหมือนการแพร่ระบาดรอบแรกเท่านั้น จึงจะมีการจ่ายเงินเยียวยารอบ 2 ให้ ซึ่งก็เป็นไปตามเหตุผลที่รัฐบาลได้ระบุเอาไว้ ส่วนกรณีเม็ดเงินเยียวยารวมถึงเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจ 1 ล้านล้านบาทนั้น รัฐบาลได้มีการแบ่งเงินออกเป็น 2 ก้อนนะครับ โดยก้อนแรกคือประมาณ 4 แสนล้านบาท ก้อนนี้จะนำไปฟื้นฟูเศรษฐกิจทั่วประเทศ จากโครงการที่ทางจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเสนอไป ส่วนอีกก้อนหนึ่งคือประมาณ 6 แสนล้านบาท เงินก้อนนี้จะใช้ในการเยียวยาทางด้านสาธารณสุข รวมถึงการจ่ายเงินเยียวยาให้กับประชาชน 3,000 บาท 15,000 บาทไปแล้วประมาณ 4 แสนล้านบาท ส่วนอีก 2 แสนล้านบาท ทางรัฐบาลได้เตรียมไว้เยียวยาหากมีการแพร่ระบาดในรอบ 2 และล่าสุดทางรัฐบาลได้มีการเตรียมกู้เงินอีกประมาณ 48,000 ล้านบาท เพื่อใช้ในการฟื้นฟูและเยียวยาอีกด้วยนะครับ หากถามว่าในอนาคตจะมีการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มจริงไหม ก็ตามที่บอกไปข้างต้นนะครับ ซึ่งมีทั้งความเป็นไปได้หากโควิดแพร่ระบาดอีกครั้ง และเป็นไปไม่ได้หากสถานการณ์มันยุติลงเพียงเท่านี้ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง สุดท้ายนี้ก็เช่นเดิมครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ